เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์อุ้มบาทนะครับวัดท่าถนน อุตรดิตถ์นะอุตรดิตถ์นะฮะ นะครับ สองสี่เจ็ดกว่านะสองสี่เจ็ดสองโดยประมาณนะครับนะฮะเหรียญหล่อแบบนี้นะโอ้โหดูง่ายผมบอกเลยนะฮะนี่ นะครับ เนี่ยเบสิกการดูเหรียญหล่อเลยเนี่ย นะ ท่านเจอเหรียญหล่อแบบนี้นะหลวงพ่ออะไรก็ได้นะ ท่านหยิบแล้วท่านก็ถามราคาเขานะฮะ จ่ายตังค์ได้เลยนะผมบอกเลยนะแบบนี้นะฮะ ที่สำคัญนะครับ ใช้แทนพระหลักล้านได้ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ มาร่วมปลุกเสก นะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นะฮะ นะครับ แล้วสำคัญนะผมบอกเลยนะเหรียญแบบนี้หายากนะฮะ แล้วสภาพนี้ก็ถือว่ายังสมบูรณ์นะยังสมบูรณ์นะครับ นี่ เห็นไหมฮะเนี่ย นะครับ